สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับน้องเต้าซอ น้องเต้าซอจะพาไปชมกรรมวิธีการทำขนมเต้าซอกันค่ะ เตรียมถั่วเหลืองถั่วเขียวซี่ที่จะใช้ในการทำไส้ต้มให้เรียบร้อย แล้วนำไปปั่น เข้ากระบวนการกวน บิว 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 กวนแบบนี้ประมาณครึ่งวันนะคะ ได้ไส้แล้วต่อไปคือแป้ง เตรียมแป้งจึ๊บจึ๊บแป้งนุ่มๆนำแป้งเข้าเครื่องรีด นำแป้งที่รีดมาเข้าเครื่องปั้นเต้าซอจึ๊บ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  จัดเรียงให้สวยงาม นี่ไงได้แป้งเข้าไปแล้ว นำไปอบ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  เมื่ออบเสร็จแล้วนำไข่มาทาบนขนมเต้าซอ ว้าวไข่ไก่เต็มเลยทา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 ทึดทึดทึดนำเข้าไปอบอีกครั้งอบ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  ว้าวน่าทานมาก นำมาบรรจุลงกล่อง และเตรียมจัดจำหน่ายได้เลยจัดจำหน่ายตรงโซนขนมพื้นเมืองภูเก็ตหากท่านใดสนใจสั่งซื้อสามารถมาซื้อได้ที่หน้าร้านนะคะและยังมีช่องทางออนไลน์ Facebook ร้านคุณแม่จู้ของฝากเมืองภูเก็ต ไลน์ แอท KMJ Shop อย่าลืมสั่งไปทานนะคะเต้าซ้ออร่อยๆรอส่งให้ทุกคนทานอยู่นะ อย่าลืมนะ